ละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันไม่ให้เป็นดารา โอ้ ดาราสวยจังเลย โอ้ช่องเจ็ดนะดาราเยอะเลยแล้วก็สวยหล่อด้วย ฉันอยากเป็นมากเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าฉันเป็น ฉันคงจะเป็นดาราที่สวยที่สุดเลยล่ะ ไม่อยากเป็นอ่ะ อันนี้ก็มี เฮ้ย คนนี้ก็เอาสวยนะ ว่าไปฉันก็อยากเป็นเหมือนกันนั่นแหละ โห ถ้าฉันเป็นต้องได้รับเงินเยอะๆแน่เลยอ่ะ ฉันก็มีอาชีพในฝันของฉันอยู่แล้วนี่ ก็คือเป็นดารา อืม ชาอร่อยมาก กินตอนเช้าเนี่ย สดชื่นเลย กินเร็วๆนะคุณเดี๋ยวฉันกำลังทำอาหารอยู่ เดี๋ยวมากินอาหารด้วยกัน โอเคได้เลยคุณ อ๋อ วันนี้กินไข่ดาวรวมมิตรดีกว่า อืม ฉันทำสามจานเลย เราเรียกโมเดลลงมากินด้วย โมเดลน่าจะชอบนะ คุณว่าไหม อะไร อะไรนะ เหนื่อยใจ ฉันจะทำให้อร่อยที่สุดเลยล่ะ คุณสิและดูสิ ฉันจัดเต็มโต๊ะน่ารับประทานมากเลย เนี่ยของโมเดลจะเป็นไข่ดาวรวมมิตรนะ ส่วนของฉันกับของคุณอะเป็นไข่เจียวรวมมิตร คุณไปเรียกโมเดลมากินได้แล้วไป เดี๋ยวฉันนั่งรอ โอเค อืม อืม โอ้ย โมเดลทำอะไรอยู่วะ โอ้ยสวยมาก โมเดล ไปกินข้าวข้างล่างได้แล้ว แม่ทำเสร็จแล้ว ค่ะ แต่หนูขอดูดาราก่อนได้ไหมคะ หนูชอบดูดารามากแล้วหนูก็อยากจะเป็นดารา เอาเถอะไปกินข้าวก่อนค่อยพูด ขอดูแป๊บเดียว ไปกินข้าว กินพร้อมกัน โอ้ก็ได้ ปิดปิดปิดคอมเลย ค่ะ เร็วๆมากินข้าวได้แล้ว โอ้ย ของหนูจานนี้นะ ค่ะพ่อ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะคุณแม่ นั่งกินดีกว่า อืม อร่อยจัง ทำไมหนูไม่กินล่ะ อร่อยนะ แต่หนูขอถามถึงเรื่องนี้ได้ไหมคะ ได้สิว่ามาเรื่องอะไรล่ะ เรื่องดาราล่ะค่ะ ทำไมหรอ หนูขอเป็นดาราได้ไหมคะ ไม่ได้ลูก แม่ไม่ให้หนูเป็นเลย กว่าจะเป็นดารามันเป็นยากนะ เราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยตอนอนาคตอะ ลูกจะไปคนเดียวไม่ได้ ต้องดูแลพ่อแม่ก่อน ไม่แต่หนูอยากเป็นนะแม่ โอ้ย เป็นยูทูบเบอร์ให้ได้ก่อนเถอะ เดี๋ยวแม่ให้เป็น โอ้ย แม่ผู้ติดตามหนูแค่สามร้อยคนเอง ใครจะไปทำถึง อ่ะแล้วไม่ให้เป็นกี่คนล่ะ ยี่สิบล้านคน โอ้ย หนูจะบ้าตาย ใครจะไปทำถึงเยอะขนาดนั้น ก็ให้มากกว่าพี่แป้งไง ถ้าหนูผู้ติดตามเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่ให้เป็นเลย เป็นจนแก่โลก โอ้ยแม่หนูไม่เอาหนูจะเป็นอย่างเดียวหนูไม่เป็นอะไรยูทูบเบอร์อะไรอย่างนั้นหรอก อ่ะฟังแม่นะ ก่อนที่จะเป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์ให้แม่ดูก่อนแม่ให้เป็น โอ้แม่เราเป็นสิบปีกว่าจะถึง หนึ่งแสนคนเอาให้ถึงก่อนเถอะแม่ มาอะไรเนี่ย หนูอยากถึงหนึ่งพันไวๆด้วยซ้ำ แล้วหนูก็อยากเป็นดารา เป็นดาราแล้วได้ประโยชน์อะไรอ่ะ ได้รับรางวัล ได้เงินเยอะด้วยนะแม่ โอ้ยอย่าเป็นหนี้เลย เราก็รวยอยู่แล้วไม่ต้องเป็นหนี้หรอก แม่ดูถูกเงินเหรอ แต่หนูอยากเป็นจริงๆนะ เป็นอะเป็นได้แต่แม่ไม่ให้เป็น เพราะเธอต้องดูแลพ่อแม่ ถ้าเกิดพ่อแม่แก่ไปใครจะดูแล อืม แม่ครบสามสิบสองแล้วนะ พ่อก็เหมือนกัน แม่ แต่หนูอยากเป็นอะ แต่ไม่ให้เป็นไม่ได้ ต้องดูแลพ่อแม่ก่อน แล้วตัวเราอะต้องเอาให้รอดก่อน ต้องเอาเรื่องเรียนให้ฉลาดหลักแหลมก่อน เนี่ย โอ้โห มันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ถ้าทำทุกอย่างที่แม่บอกมาเป็นได้เลย แม่จะบอกก่อนเลยนะ แม่แม่เคยเป็นดารามาก่อน อืม แล้วแม่ก็เลิกเป็นช่วงอายุยี่สิบเก้า เพราะแม่เบื่อมัน มันต้องกล้าแสดงออกด้วย อย่างเราไม่กล้าแสดงออกเป็นไม่ได้หรอก อืม แล้วการที่จะเป็นดารารายการอะเราอะ อืม เราอะต้องอดทนห้ามกลัว ต้องทน โดยเฉพาะฉากบู๊กับฉากระเบิด ถ้าฉากบู๊อะ เราอะต้องยิงให้ดีไม่ต้องสนใจกล้อง อย่างแม่ทำไม่ถึงเลย แม่ แม่เลยออก มันเหนื่อย อืม ดารามีเยอะก็จริง แต่ไม่ไม่แม่ไม่ยอมให้ลูกเป็น เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนแม่ แต่ลูกก็แต่หนูก็เปลี่ยนตัวได้นะ หนูก็จะฝึก จากกลัวไม่กล้าแสดงออกอาจจะกล้าทนแล้วก็แสดงออก อย่างนั้นก็ไม่ได้จ้ะ แม่กลัวว่ามันจะนี่อ่ะ ถึงหนูจะสวย แต่หนูก็ไม่ควรไปนี่ เพราะว่าถ้าเกิดหนูแพ้ล่ะ แพ้ยังไงเหรอ แพ้ที่ได้เป็นดาราไง ไม่ใช่แพ้เรื่องอันนู้น แม่ก็กลัวว่าว่าลูกจะไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าเปิดฉากบู๊ โดยเฉพาะฉากระเบิดเนี่ย มันนี่ต้องเดินอย่างเดียวนะลูก ห้ามกรี๊ด ห้ามวิ่ง เพราะฉากระเบิดเนี่ย นางเอกกับพระเอกเนี่ย เขาจะกล้าทน เหมือนทหารไง ลูกไม่ต้องไปถึงขนาดเป็นดาราหรอก เอาแค่อาชีพที่มีก็พอไม่ต้องเอาอาชีพที่นอกเหนือก็ได้ แต่หนูอยากเป็นนะแม่ นี่แม่บอกไม่ต้องไง ก็ได้ค่ะ ดีมาก คราวหลังอะต้องเชื่อฟังแม่เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ อืม ดี ไปกินกินไป แทบจะไม่ได้กินเลยเนี่ยมัวแต่พูด ค่ะ ขอโทษที่เสียเวลานะคะ ไม่เป็นไรจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย